สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องมนตรา ญาณิณมาเล่นพีกีพีเดพีคาร์อีกเช่นเคย วันนี้มาในคอนเทนต์ที่ว่า เวลาเขานึกถึงเราเขารู้สึกอย่างไรนะคะ เวลาเขานึกถึงเราเขามี feeling อย่างไรกับเรานะว่ามี feeling อย่างไรกับเรานะคะ เลือกจากเออสอง deck นะ deck สีฟ้าแล้วก็สีม่วง เลือกจาก deck ที่ใช่ที่ชอบก็ไปฟังผลการทำนายได้เลยค่ะว่า เวลาเขานึกถึงเราเขามี feeling แบบไหนกับเรานะรู้สึกแบบไหนกับเรานะคะโอเคเลือกได้แล้วไปฟังผลการทำนายได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะมาถึงผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือก deck สีฟ้านะคะกับคอนเทนต์ที่ว่าเวลาเขานึกถึงเราเขารู้สึกอย่างไรกับเรามี feeling แบบไหนยังไงเนาะโอเค อ่ะเดี๋ยวไปดูสถานการณ์คุณและเขาด้วยไพ่ตัวเลขก่อนนะคะอ่ามีลูกศิษย์เรียกร้องอยากให้เปิดคอร์สตัวเลขเป็นคอร์สกลุ่มนะอาจารย์ก็จะเปิดให้นะปลายเดือนมีนาถ้าใครสนใจคอร์สตัวเลขคอร์สกลุ่มซึ่งราคาจะถูกกว่าคอร์ส private เออเยอะเหมือนกันนะคะคอร์ส private อยู่ที่ เจ็ดพันเอ่อคอร์สตัวเลขจะอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาท ถ้าใครสนใจอยากจะลงคอร์สกลุ่ม สอนเทคนิคต่างๆ จากประสบการณ์อาจารย์ใช้เปลี่ยนตัวเลขเบอร์โทรศัพท์เบอร์มงคล มากว่า สามยี่สิบเบอร์ยี่สิบกว่าเบอร์แล้วนะเออตอนนี้ใช้อยู่ก็หกเบอร์นะคะเปลี่ยนตามพลังงานอยากรู้อยากทดลองอาจารย์เอาความรู้ที่ทดลองจากตัวเลขตรงนั้นอะมาสอนคุณหมดเลยนะเออสอนทุกอย่างที่มีเลยนะสอนเทคนิคง่ายๆเข้าใจง่ายด้วยนะคะถ้าใครสนใจคอร์สเออศาสตร์ตัวเลขตรงนี้ add ไลน์สอบถามรายละเอียดกับแอดมินหรือจะจองที่เรียนไว้ก่อนก็ได้นะคะอันนี้เปิดคอร์สกลุ่มให้เพราะว่านักเรียนเอ่อนักเรียนที่เรียนคอร์ส basic ไปอยากจะลงคอร์สตัวเลขนะคะโอเคมาดูตัวเลขกัน สถานการณ์คุณและเขา แปดเนาะอืม อาจารย์มองว่าคุณกับเขาก็ยังทำงานอยู่ในความสัมพันธ์กันอยู่นะคะยังไม่ได้ไปไหนนะแต่เป็นในลักษณะที่ต่างคนต่างอยู่อืมต่างคนต่างอยู่แปดหกนะนึกตัวคุณเองนะในเรื่องของความสัมพันธ์อาจารย์มองว่าคุณพอใจยังไงคุณถึงจะ work เออถ้าคุณอยากจะทักคุณก็ทักคุณไม่อยากทักคุณก็ไม่ทักคุณจะเอาความรู้สึกของคุณเป็นที่ตั้งก่อนนะคุณพอใจเอออยากจะรู้สึกชอบเขาอยากรู้สึกจะรักเขาเนี้ยอยากคิดถึงเขาคุณก็ทำแต่ถ้าเกิดคุณไม่โอเคคุณก็ไม่ทำนะคุณเอาตัวเองเป็นที่ตั้งยังอยู่ในความสัมพันธ์อยู่นะคะอืมแปดหกเนาะ ห้า มีการห่างเหินกันเกิดขึ้นนะ บางคนก็คือหน้าไพ่เนี่ย แปดหกห้า เหมือนว่า เอ่อ คุณตอนนี้บอกเลยนะ คุณเป็นคนค่อนข้างเป็นคนที่มีเสน่ห์พอสมควรเนาะ คุณมองว่าการที่คุณทำงานในความสัมพันธ์เนี่ย คุณทำดีที่สุดแล้ว ในคุณก็ตอนห่างออกมาแล้วนะ ห่างตอนนี้คุณห่างจากเขา แต่ยังทำงานในความสัมพันธ์ บางคนก็รู้จักกันในที่เรียนที่ทำงานได้นะ มันรู้จักกันในที่เรียนที่ทำงานได้ แต่มีการถอยออกมา เว้นระยะห่างจากตัวคุณแล้วเนาะ คุณเอาตัวเองเป็นที่ตั้งในเรื่องของความสัมพันธ์เนาะ คุณจะไม่กลับไปทุกข์อีกในเรื่องของความสัมพันธ์ ยังรักเขาอยู่ไหมก็ยังมีความรัก ยังชอบเขาอยู่ไหมก็ยังมีความชอบ แต่ถ้าตรงไหนที่คุณรู้สึกว่าคุณทำอะไรลงไปแล้ว แล้วมันทำร้ายคุณ คุณก็จะไม่ทำ คุณสามารถที่จะไม่ส่งไลน์ คุณสามารถที่จะไม่โทรหาเขาได้ แล้วตอนนี้ความรู้สึกคิดถึงนึกถึงที่มีต่อเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะน้อยแล้วนะคะ ค่อนข้างที่จะน้อยแล้ว ชั่วโมงนี้ตอนนี้อาจารย์มองว่าคุณเอาตัวเองเป็นที่ตั้ง ในเรื่องของการทำงานในความสัมพันธ์นี้เนาะ อืม ก็ยังรักยังมีความรู้สึกดี แต่คุณรู้สึกเจ็บปวดน้อยลง แล้วมีการห่างเหิน เอ่อ ในความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้นแล้วนะคะ แล้วคุณเหมือนแบบโอเค รู้สึกดีแหละ แต่ฉันไม่อะไรกับเธอมากแล้วในตอนนี้นะ ฟีลแบบนี้นะคะ เขาหรือคุณอาจจะเกิดในวันศุกร์ วันพฤหัส วันอาทิตย์ได้เนาะ อืม บางคนก็เคยอยู่ในความสัมพันธ์และเลิกลากันไป แต่ก็ยังเห็นกันอยู่ก็ได้นะคะ บางคนถึงขนาดว่าแต่งงานกันแล้วก็ได้ เป็นคู่ชีวิตกันแล้ว แต่มีการเลิกลากันจากกันไป หรือหย่าร้างกันไป หรือแยกกันอยู่ได้ด้วยเนาะ โอเคนะคะ ไปดูกันว่าเขาคนนั้นเวลาเขานึกถึงคุณเขารู้สึกอย่างไร มีฟีลแบบไหน feeling แบบไหนนะคะ เขารู้สึกอย่างไร แน่นอนเป็นดวงแบบโดยรวมนะ อย่าซีเรียส อย่าเครียดกับผลการทำนายขำๆก็พอนะคะ อืม The Sun โอ้ ตอนนี้คุณกำลังดูเจิดจรัส หรือมีพลังงานที่ positive หรือไม่ก็มีพลังงานอย่างร้อนแรงนะคะ เวลาเขานึกถึงคุณคิดยังไง The Sun บางคนอาจจะรูปร่างหน้าตาดีนะคะ รูปร่างหน้าตาดี เป็นคนที่เอ่อมีเสน่ห์มากๆนะ เอาจริงๆเนาะ มีเสน่ห์มากๆ หรือก็ทำงาน อินฟลูเอนเซอร์ ยูทูบเบอร์ก็ได้นะ ในลักษณะนี้ The Emperor เวลาเขานึกถึงคุณเขารู้สึกอย่างไร The Sun โอ้ The Emperor คุณเป็นคนที่ เอ่อ ค่อนข้างมีอีโก้เหมือนกันนะ <laughs> ไม่ใช่น้อยนะ นะ King of Cup มีตรรกะความเป็นผู้ใหญ่เป็นผู้นำสูง ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือเป็นชายเข้ามาดูคลิปอาจารย์นะคะ นะ การพูดคำพูดคำเจรจาของคุณนะมีเสน่ห์อย่างรุนแรง แล้วคุณสามารถฮีลผู้คนได้เก่งมากเนาะ เออ เวลาเขาอยู่ใกล้คุณก็ชอบการที่กับการที่คุณแบบ อ่ พูดจาโน้มน้าวหรือพูดจาให้กำลังอกกำลังใจเขาได้ดี ความคิดของคุณเป็นคนที่มีผู้ใหญ่จิตใจดีมีเมตตาสูงนะคะ ในตรงนี้ในมุมนึงคุณก็นิ่งเป็น อืม คุณก็นิ่งเป็น ในมุมนึงเขาก็มองไปที่คุณในลักษณะที่ว่า เออแบบดูมีหน้าเกรง หน้าเกรงขามอะ ถ้าเป็นผู้หญิงมาดูคลิปอาจารย์นะคือ The Emperor เนี่ย เป็นจักรพรรดิปะ แล้วผู้หญิงเป็น The Emperor นี่ไม่ใช่ธรรมดานะคะ มีความเป็นตัวของตัวเองสูง มีความเป็นตัวตน แต่ยืดหยุ่นเป็นนะเก่งนะคะ อืม และเจิดจรัสในรูปแบบที่เป็นนี่มีพลังงาน positive มากๆ นะ ในสำหรับตัวคุณนะคะ อืม ดูไพ่ดีนะ The Sun Nine of Wands แต่ในยะหนึ่งนะคะ คุณก็มีความเป็นตัวของตัวเองสูงเนาะ มีความเอาใจใจด้วย จะต้องพูดแบบนี้นะคะ The Emperor เนาะ Temperance อืม Ten of Cups ไพ่ดีนะ อืม Queen of Wands Ace of Wands Queen of Wands The Hierophant เขาดู Queen of Wands หน่อย อุ้ย The Empress อืม อันนั้น The Emperor The Empress Four of Swords Two of Swords อ่ะเหยียบมาหน่อยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวตกขอบอีก วางไพ่แต่ละทีก็จะชอบตกขอบ <laughs> โอเค อ่ะ เวลาเขานึกถึงคุณเขารู้สึกอย่างไรเนาะเขารู้สึกว่าตัวคุณเป็นมีความเป็นตัวตัวของตัวเองสูง มีความ independent ในตัวเองสูงนะคะ ในบางครั้งคุณก็เป็นคนที่เอาแต่ใจเนาะ แต่สิ่งที่คุณเป็นก็เป็นเสน่ห์อย่างมาก ในความรู้สึกของเขาเนาะ The Emperor Temperance เอ่อคุณรู้จักการวางตัวนะคะ การวางตัว การทำงาน ไม่ว่าคุณจะทำงานในลักษณะอยู่ในความสัมพันธ์เขาแบบไหน คุณรู้จักนิ่งเป็น แล้วก็มีความเป็นผู้ใหญ่ มองโลกในแง่ดี จิตใจดี มีเมตตา คุณเป็นคนที่เยียวยาผู้คนได้เก่ง โดยเฉพาะคุณเวลาคุณคุยกับเขา คุณสามารถฮีลเขาทำให้เขามีกำลังอกกำลังใจได้ด้วยเนาะ เอ่อ คุณ คุณใช้การสื่อสารได้เก่งมากนะ มันเป็นเสน่ห์อย่างรุนแรง แล้วคำพูดคำสื่อสารที่คุณแสดงออกไปเนาะ มีความเป็นผู้ใหญ่ ไม่ถึงกับแบบว่า อื้อหือ แล้วอีกอย่างนะในสิ่งที่อาจารย์รู้สึก คุณเป็นคนใจดีนะ ใจดีอ่อนโยนมีเมตตา แต่เป็นคนที่ดีที่รู้จักคำว่าให้สำหรับคนที่ควรให้ ไม่ใช่ดีกับทุกคนแล้วทุกคนกลับมาทำร้ายคุณได้ในลักษณะนี้นะคะ นี่สิ่งที่เขารู้สึกกับคุณอะเนี่ยได้ฟีลของคำว่า นึกถึงคุณแล้วรู้สึกยังไง ก็รู้สึกว่า อืม มีความเกรงใจในตัวคุณ การทำงานในความสัมพันธ์ที่เขาแสดงออกกับคุณเนี่ย เขาก็ต้องปรับเปลี่ยนพลังงานบ้างในบางครั้ง เหมือนว่า คุณมีความเป็นตัวของตัวเองสูง เพราะฉะนั้นเขาไม่สามารถจะควบคุม ควบคุมได้อะ ควบคุมคุณได้ในลักษณะนั้นนะคะ ในบางครั้งเขาจำเป็นที่ต้องแสดงออก support ดูแลเอาใจใส่คุณ เพราะอะไร เพราะว่าถ้าเขาอยากจะรักษาคุณไว้อยู่ในความสัมพันธ์ เขาจะต้อง support ดูแลเอาใจใส่คุณ ไม่เช่นนั้นตัวคุณจะไม่อยู่ในความสัมพันธ์ได้เลยนะ คุณไม่ได้เป็นคนที่ เอ่อ ใครจะทำอะไรกับคุณก็ได้ โดยเฉพาะเขา คุณเป็นพื้นที่แห่งความสุขของเขา เพราะฉะนั้นเวลาเขานึกถึงคุณนะ เขารู้สึกว่าเขาไม่สามารถสูญเสียคนที่มีพลังงานดีแบบนี้ไปได้ แต่ความเป็นคุณก็คือมีเป็นความเป็นตัวของตัวเอง ทำให้เขาต้องปรับเปลี่ยนพลังงานในลักษณะที่ เอ่อ เหมือนเอา เอาตรงนี้เลยเขาไม่มั่นใจอะว่าสามารถจะอยู่เหนือความรู้สึกคุณได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เข้าใจไหมคะ เออ ฟีลแบบว่าถ้าเกิดอะไรอะ อยู่เหนือคุณได้อย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาจะไม่สนใจคุณเลย แต่หน้าไพ่เนี้ยคือเขารู้สึกได้ว่าเวลาเขานึกถึงคุณ คุณเป็น The Empress ก็ดี ใจดี มีเมตตาอ่อนโยน แต่ไม่ใช่ว่าคุณจะปล่อยให้ใครทำอะไรกับคุณก็ได้ ในลักษณะแบบนี้ เพราะฉะนั้นเป็น The Empress ที่เขาจำเป็นจะต้องรักษา เพราะคุณเป็นคนที่คอยเยียวยายืนอยู่เคียงข้าง เอ่อ เคียงข้างเขาอยู่เสมอนะคะ เคียงข้างเขาอยู่เสมอ ในทุกครั้งที่เหมือนเขาเพิกเฉยคุณไป หรือห่างเหินคุณไปเนี่ย คุณเองก็ไม่ได้ดราม่า ไม่ได้ toxic นะ มันทำให้ตัวเขารู้สึกกับคุณว่าคุณมีคุณค่ามากๆ ที่แบบไม่ตามมีความเป็นผู้ใหญ่ในลักษณะนี้ ดังนั้นความรู้สึกของเขาที่เวลาเขานึกถึงคุณนะ ก็ประมาณว่าเธอคนนี้เล่นด้วยไม่ได้ จะขำๆไม่ได้ จะละเลยเธอคนนี้ไม่ได้ เธอคนนี้เป็น เอ่อ เป็นคนที่จิตใจดีอ่อนโยนนะ แต่ไม่ใช่ว่าจะทำอะไรกับเธอคนนี้ไปได้ แล้วเขาไม่สามารถจะสูญเสียคุณไปได้นะ King of Cups แล้วก็ Ten of Cups คือคุณคือพื้นที่แห่งความสบายใจของเขาอะ มีความสุขมากเลยกับการที่มีคุณ คุณลองหายไปเนี่ย เขายังไงก็ต้องดึงคุณไว้ ในเรื่องของความสัมพันธ์ เพราะมันเต็มไปหมดเลย ทั้งแบบ Ten King of Cups Ten of Cups นะ เอ่อ และ The Empress จิตใจดีมีเมตตา ในมุมของเขามองว่าคุณพร้อมซะทุกอย่างไปเลย ใน ในลักษณะนี้ แต่ช่วงนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าที่เขาห่างเหินคุณนะ อาจจะไปใส่ใจเรื่องอื่น หรือในยะหนึ่ง The Hierophant ขึ้นมา หมายความว่าเขาไว้ใจในความสัมพันธ์นี้กับคุณ เขามองว่าคุณถ้าเขาเงียบไปหรือห่างไป คุณเองก็คงไม่ไป เอ่อ ไปคุยกับคนอื่น หรือว่าไปมีคนอื่น หรือคบซ้อนในระหว่างที่มีเขาอย่างนั้นนะคะ คำ คุณก็เป็นพื้นที่แห่งความไว้วางใจจากเขาเช่นกันนะคะ โอเค นี่คือความรู้ เวลาเขานึกถึงคุณเขารู้สึกอย่างไรเนาะ โอเค ก็จบให้เขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีพฤษภ ราศีธนู ราศีเมษ ธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูได้นะคะ เออเขาละเลยคุณไม่ได้เลยนะ คุณ คุณ คุณค่าของคุณที่คุณมีอ่ะ คุณน่ะทำงานดีในความสัมพันธ์นะ เออ มีตรรกะ mindset ที่ดีนะคะ มันทำให้เขารู้สึกเกรงใจในความเป็นคุณมากๆ เขา เขาจะละเลยคนอย่างคุณไม่ได้ เพราะเขารู้ว่าถ้าเขาสูญเสียคุณไปเนี่ย มันจะหาคนอย่างคุณไม่ได้แล้วอะใน feel แบบนี้นะคะ นี่คือความรู้สึกของเขานะ อันนี้อ่านแบบดวงแบบโดยรวมไม่รู้ดวงใครนะคะ ถ้าไพ่ดีก็รับไปละกันเนาะ อ่านตามไพ่เนาะ โอเคก็จบให้นะคะ สนใจลงคอร์สเรียนนะคะ สนใจดูดวงส่วนตัว เอ่อ ก็ add ไลน์ Official พิมพ์หนึ่งเก้าอีกครั้งจองคิวโดยตรงกับอาจารย์ก็ได้ หรือทักถามแอดมินก็ได้นะคะ ขอบคุณที่การไลค์ ขอบคุณที่การ Subscribe ขอบคุณที่การเดินทาง ขอบคุณที่เดินร่วมทางกับอาจารย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ มาถึงผลการทำนายสำหรับผู้ที่เลือก deck สีม่วง กับคอนเทนต์ที่ว่าเวลาเขานึกถึงคุณเขารู้สึกอย่างไร feeling แบบไหนนะคะ โอเค เดี๋ยวไปดูสถานการณ์คุณด้วย เอ่อ ไพ่ตัวเลขก่อนเนาะ ขอดูสถานการณ์ผู้ที่เลือก deck ที่สองด้วยไพ่ตัวเลขหน่อยค่ะ คอร์สศาสตร์ตัวเลขนะคะ อาจารย์จะเปิดอีกแล้วนะคะ ก็คือคอร์สกลุ่มเนาะ พอ พอดีนักเรียนเรียน basic อาจารย์ไปอยากให้อาจารย์เปิดคอร์สกลุ่มเพราะสู้ราคาคอร์ส private ไม่ไหวนะ เพราะว่าตอนสอนอยู่ใน คอร์สกลุ่มนะคะ คอร์ส basic อะเรียนอ่านไพ่บอก เอ่อ ทักไปด้วยตัวเลขบอกแม่นมากอยากเรียนนะคะ เอ่อ ถ้าใครสนใจก็ add ไลน์สอบถามรายละเอียดกับแอดมินได้เนาะ คอร์สกลุ่มจะอยู่ราคาอยู่ที่ สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทศาสตร์ตัวเลขนะคะ สอนทริคเทคนิคง่ายๆ คุณร้อยเรียงตัวเลขง่ายๆ ไม่ต้องจำอะไรเยอะเลยนะคะ สอนจากประสบการณ์อาจารย์ที่ใช้เปลี่ยนตัวเลขนะ เป็นเบอร์มงคลวางเลขตามภาพวอลเปเปอร์อย่างเงี้ย ตลอดในระยะเวลา สามสี่ ปีมานี้นะคะ เปลี่ยนเบอร์มงคลไปก็ ยี่สิบสามสิบ เบอร์นะคะ ทดชอบทดลอง ถ้าใครสนใจอยากลงศาสตร์ตัวเลขคอร์สตัวเลขนะคะ จะเปิดช่วงปลายเดือนมีนาเนาะ ปลายเดือนมีนาน่าจะประมาณวันที่ ยี่สิบ นะ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อะไรเงี้ย ก็ add ไลน์จองที่เรียนกันได้ จะได้ไม่ต้องเสียราคาค่าคอร์ส private ค่อนข้างจะสูงนะคะ หลายคนเรียนศาสตร์ตัวเลขอาจารย์ไปแล้วก็เอาไปทำมาหากินได้เรียบร้อยแล้วเนาะ เรียนแล้วมันไม่ได้เสียเปล่า สามารถเอาไปทำมาหากินได้นะคะ โอเค มาดูกันค่ะ ขอดูเอ่อ สถานการณ์คุณและเขาละกันนะ ในตอนนี้ ด้วยตัวเลข หนึ่งนะคะ ถอยออกมาอยู่ในความสัมพันธ์อยู่กับตัวเองเนาะ หนึ่ง เก้า แล้วตอนนี้คุณไม่แคร์ไม่สนอะไรด้วยนะ บางคนก็อาจจะไปทำงานเกี่ยวกับ อินฟลูเอนเซอร์ ยูทูบเบอร์ หรือตอนนี้กำลังไปพัฒนาตัวเองรูปร่างหน้าตาดีก็ได้นะ เจอจรัส มีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองสูง มีความเป็น เอ่อ อินดี้ independent ในตัวเองสูงนะคะ บอกเลยเนาะ แต่ถ้าสถานการณ์คือคุณ ถ้าบางคนก็คือโสดเลยนะ อืม โสดเลย หนึ่งเก้า ไม่โสดแล้วด้วยนะคะ หนึ่งเก้าสาม เอ่อ บางคนอาจจะอยู่ยังอยู่ในความสัมพันธ์แต่ถอยสถานะออกมาเนาะ ถอยความรู้สึกออกมาด้วย คุณให้เขาคนนั้นเป็นแค่คนคนหนึ่งในชีวิต ถ้าบางคนเคยแบบเคยรักกันดี เคยเป็นแฟนกัน หรือเคยมีความสัมพันธ์ที่ดูแลกันดีในเมื่อก่อน ตอนนี้คุณถอยเขา ถอยออกมาให้เขาแค่เพื่อนนะ ให้เขาแค่เพื่อนนะ แต่ก็ยังมีเรื่องของการที่ว่าเออใจของคุณน่ะ มันบางครั้งก็ไม่ได้ให้เขาเป็นแค่เพื่อนเนาะ มันมีฟีลของการว่ามันยังยึดติดเรื่องเดิมๆ เรื่องเก่าๆ แต่อาจารย์มองว่า เออหน้าไพ่นี้เหมือนคุณ คุณเคารพตัวเองมากยิ่งขึ้นแล้วเนาะ อืม หนึ่งเก้ามาก่อนเลย หนึ่งเก้ามาก่อนเลย ฉันจะให้เธอแค่นี้แล้ว เออ เพราะว่าที่ผ่านมาฉันทำอะไรกับในความสัมพันธ์ฉันรู้สึกเหนื่อยมากนะ ในยะหนึ่ง ในยะหนึ่งบางคนก็อยู่ในความสัมพันธ์ที่เป็น friend with benefit ได้เกินเพื่อนแต่ไม่ใช่แฟนนะ ยังอยู่ในลักษณะนี้ได้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ถอยออกมาแล้วเนาะ เอ่อ อาจจะไปรู้จักกันในที่เรียนที่ทำงานในลักษณะนี้ หรืออีกเคสหนึ่งเลยก็คือ เอ่อ เหมือนเพิ่งคุยกัน เหมือนเพิ่งทำงานในความสัมพันธ์ ยังหาจุดกึ่งกลางในความสัมพันธ์ หรือหาความชัดเจนในความสัมพันธ์ยังไม่ได้ก็ได้นะคะ โอเค เขาหรือคุณอาจจะเกิดในวันอาทิตย์ วันอังคาร วันพุธได้นะ อืม คุณพยายามนะคะ พยายามที่จะทำอะไรก็แล้วแต่คุณจะเอาจิตใจหรือความรู้สึกของคุณเป็นที่ตั้ง คุณไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันทำร้ายจิตใจคุณอีกแล้วเนาะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างที่ toxic เพราะมันไม่มีความชัดเจนอยู่ในนี้เนาะ อืม ที่เห็นเนาะ โอเค เราก็มาดูกันนะคะ คนคนนั้นนะ คนคนนั้นนะ อืม เวลาเขานึกถึงคุณเขารู้สึกอย่างไร มี feeling ไหนกับคุณนะคะ ก็เป็นดวงแบบโดยรวม อย่าซีเรียส อย่าเครียดกับผลการทำนายนะคะ ค้ำๆก็พอ อ่ะ ขอดูหน่อยค่ะ คนคนนั้นไพ่สลับกันได้นะคะ มันเป็น มันเป็นดวงแบบโดยรวม อยากรู้ว่าดวงนี้เป็นดวง เอ่อ คุณไม่ดูดวงส่วนตัวดีกว่า อ่ะ มาดูกันค่ะ เขาคนนั้น เวลาเขานึกถึงผู้ที่เลือกเด็กสีม่วงเนี่ย แล้วเขารู้สึกแบบไหนอย่างไรคะ มี feeling แบบไหนคะ เออ มี อืม ตอนนี้มีการเงียบกันไหมอะ คุณกับเขาเงียบๆเลย คนใดคนหนึ่งที่นี้อาจจะเป็นแนว introvert นะคะ เออ เป็นคนที่มีโลกส่วนตัวสูงอะไรในลักษณะนี้ <laughs> The Sun The Sun เชื่อไหมสำหรับเมื่อกี้ก็ขึ้น The Sun นะคะ เป็นไปได้สูงว่าพลังงาน เอฟ ซี แฟนคลับอาจารย์ในตอนนี้หันกลับมาให้คุณค่ากับตัวเองมากๆเลย มีความเป็น Independent ในตัวเองมากๆ แล้วไพ่ตัวเลขเมื่อกี้ก็คือ หนึ่งเก้า นะคะ หนึ่งเก้า The Sun ก็คือ หนึ่งเก้า เช่นกันนะ Five of Wands Nine of Pentacles เวลาเขานึกถึงคุณเขารู้สึกอย่างไร The Emperor หน้าไพ่เมื่อกี้ก็มี The Emperor อืมแปลว่าพลังงานเนี้ย The Hermit คุณอาจจะดีลกับต่างชาติต่างศาสนาก็ได้นะคะ เออคนคนคนที่คุณดีลด้วยเนี่ยค่อนข้างมีอีโก้จัดมาก แล้วเขานิ่งใส่คุณ ตอนนี้เขานิ่งใส่คุณหนักมากๆเลยนะ ในตอนนี้อาจารย์เห็นนะคะ ห้าไม้แล้ว Devil Queen of Cups ภายใต้ความนิ่งของเขาคืออะไรว้าวุ่นค่ะ ว้าวุ่นตอนนี้สิ่งที่เขารู้สึกนะ ขอดู Ace of Cups หน่อย เวลาเขานึกถึงคุณอ่าสองดาบอืมตอนนี้เวลาที่เขานึกถึงคุณ เขารู้สึกอย่างไรรู้ปะเขารู้สึกว่าก่อนหน้านี้คุณเคยให้ priority ให้ความสำคัญกับเขามาก ๆ เลยนะ เออในระดับหนึ่งเลยนะ คุณจะเป็นคนที่คอยทักข้อความหาส่งแชทหาเขาอยู่เสมอ แต่ตอนนี้การที่คุณเงียบหายไปในเวลาเขานึกถึงคุณ เฮ้ยคุณแบบเปลี่ยนแปลงไปอ่ะ เออคุณไม่ยอมตกอยู่ใต้อำนาจนะ หรืออยู่ใต้ความรู้สึกที่คุณมีต่อเขา พูดง่ายๆว่าเขามีอิทธิพลต่อความรู้สึกคุณไม่ได้เยอะเหมือนเมื่อก่อนแล้ว การแสดงออกจากตัวคุณก็คือหนึ่งคุณอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะ ไม่ว่าจะเรื่องของเอ่อการงานการเงินนะ หรือก็ไปทำตัวเองให้ดูดีขึ้น มันทำให้เขารู้สึกว่าคุณกำลังเจิดจรัสมากๆเลย มันมีความรู้สึกของการว่าสิ่งที่คุณนิ่งใส่เขาหรือคุณแสดงออกแบบไม่ได้แคร์อะไรกับเขาตรงนี้จริง ๆ แล้วที่นิ่งตอนนี้คุณกับเขามันทะเลาะกันไหมเออทะเลาะกันไหมแบบทะเลาะแบบสงครามเย็น สงครามเย็นในลักษณะแบบนี้ คุณไม่ส่งข้อความคุณไม่สนใจ แล้วคุณก็ไม่ได้ออกสื่อแบบ toxic drama ในลักษณะนี้ มันทำให้เขารู้สึกว่าตกลงแล้วเขายังมีอิทธิพลต่อคุณไหม และที่คุณเงียบไปนี้มันคือการที่เราทะเลาะกันหรือเปล่า เออ Knight of Pentacles Knight of Wands แปดถ้วย อืม Two of Swords แต่ตอนนี้เขาอาจจะไปอยู่ในเรื่องของการเอ่อการงานนะทำงานทำหาเงินหรือไปทำอะไรในหน้าที่ของเขาอยู่ เขาเลยเลยเอาเรื่องของคุณอะพักไว้ก่อนในชั่วโมงนี้ แต่สิ่งที่เขาคิดอะมันก็มีความรู้สึกตรงนั้นเกิดขึ้นเลยเวลาเขานึกถึงคุณ ที่คุณเป็นเปลี่ยนแปลงตัวเองในลักษณะที่เป็นเจิดจรัสมากยิ่งขึ้นนะเออมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้นในสิ่งที่คุณเป็นเนี่ย แล้วคุณก็ดูแคร์เขาน้อยลง จริง ๆ แล้วเขาไม่ได้มีความสำคัญในความรู้สึกคุณใช่ไหม ไม่เหมือนเดิมแล้วใช่ไหม คุณรู้สึกกับเขาน้อยลงแล้วใช่ไหม ไม่เหมือนที่ผ่านมา ใช่หรือเปล่านะมันขึ้นสองดาบแปดถ้วย แต่ตอนนี้พักก่อน อืม พักก่อนเดี๋ยวปล่อยเธอไปก่อนในลักษณะนี้ แต่มีความรู้สึกนึกถึงคิดถึงว่าคุณกำลังเปลี่ยนแปลงไป แล้วคุณกำลังแบบเหมือนงัดข้อกับเขา ในตอนนี้ก็คือความเงียบของคุณ แต่ความเงียบของคุณคือคุณไม่ toxic ไม่ดราม่าก็ทักมาคุณก็คุย แต่คุณจะไม่ทักหรือติดต่อสื่อสาร หรือทำในลักษณะที่ว่าเขามีอิทธิพลต่อความรู้สึกคุณเหมือนเมื่อก่อนแล้ว นี่คือ เวลาเขานึกถึงคุณเขารู้สึกแบบนี้นะคะ อืม วิตกกังวลเหมือนกันนะ พอสมควรห้าไมเจวิลนะ เออ น่าจะเกิดขึ้นมาในระยะเวลาหนึ่งนะ แต่ตอนนี้ยังไม่มีการติดต่อสื่อสารกันเนาะ เงียบๆกันอยู่นะคะ โอเค ก็จบให้เขาหรือคุณอาจจะเกิดในลัคนาราศีเมษธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก ราศีมังกรธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุดินพฤษภกันมังกรราศีกันได้นะคะ ก็เป็นดวงแบบโดยรวม อย่าซีเรียส อย่าเครียดกับผลการทำนาย ข้ามๆก็พอนะ อืม คำๆก็พอสนใจลงคอร์สเรียนนะคะ เออมีคอร์สหนึ่งด้วย เออลืมประชาสัมพันธ์ จะเปิดน่าจะเป็นต้นเดือน หก เจ็ด แปด นี้ไม่แน่ใจเดี๋ยวอาจารย์รวบรวมหลักสูตรก่อนนะคะ จะสอนเกี่ยวกับ self love self love กันหันกลับมาให้คุณค่าและรักตัวเองให้เป็นนะ อันนี้คอร์สฟรีนะคะ ถ้าใครอยากลงเรียนคอร์สนี้ก็แจ้งแอดมิน add ไลน์บอกว่าอยากลงคอร์สฟรีก็ได้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวดึงเข้ากลุ่มนะคะ คอร์สศาสตร์ตัวเลขก็น่าจะช่วงปลายปลายเดือนนะคะ กลางเดือนปลายเดือน ใครสนใจก็สามารถจองที่เรียนกันได้นะ โอเค ก็แจ้งไว้นะที่นี้สนใจดูดวงก็ add ไลน์ Official พิมพ์ หนึ่งเก้า อีกครั้งจะมีลิงก์ไลน์อาจารย์เกิดขึ้น สามารถ add มาจองคิวโดยตรงกับอาจารย์ก็ได้ หรือสอบถามรายละเอียดเรื่องอื่นๆก็ได้ หรือต้องการพูดคุยกับแอดมินก็ทิ้งข้อความไว้เดี๋ยวแอดมินไปตอบนะคะ โอเค ก็แจ้งไว้นะที่นี้ ขอบคุณที่การไลค์ขอบคุณที่การ subscribe ขอบคุณที่การเดินทาง ขอบคุณที่เดินร่วมทางกับอาจารย์ค่ะ ขอบคุณค่ะ